เห็นไหนเหมือนหลายบ่ งวดก่อนถามว่าหยังก่อนงวดก่อนถามมาถือกหลายบ่ถือกหลายบ่เพิ่นก็ตอบถือก
ครับ ครับ
งวดนี้เหมือนหลายบ่เนาะหลายบ่นะ
ครับ
คือมันคือถามมันคือบ่ได้ถามคือเก่าคือ
นี่บ่ครับ
แต่คือผมก็คือจังว่ามันดังโพด เขาได้มา8งวดเขามาตกมาตายได้ยังไง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ย บ่มีแห้งบ่มีแห้งช่วงนี้ครับ
อาจารย์บอมบ่ครับ
ช่วงนี้บ่กล้าเว้าแห้งเด้เจ็บหนักอยู่นะครับกะ
อาจารย์บอม ครับ
สวัสดีทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังมาเนาะครับเนาะ
จากทักทายอาจารย์นี่นะเก
เมื่อนั้นก็มาลุ้นเลขน้ำกัน
เข้าใจอยู่
ผมก็บ่เว้าน้ำไผเลยหลังเลขออกนะ
เอาถือไว้ให้แน่
<laughs> ผมบอกว่าได้ ครับเห็นไหนเหมือนหลายบ่ งวดก่อนถามว่าหยังก่อนงวดก่อนถามมาถือกหลายบ่ถือกหลายบ่เพิ่นก็ตอบถือก
ครับ ครับ
งวดนี้เหมือนหลายบ่เนาะหลายบ่นะ
ครับ
คือมันคือถามมันคือบ่ได้ถามคือเก่าคือ
นี่บ่ครับ
แต่คือผมก็คือจังว่ามันดังโพด เขาได้มา8งวดเขามาตกมาตายได้ยังไง ไม่แม่เขาเอาขึ้นเหมือนเลยบ่ที่เขาได้มา46กับ02เหลืออยู่บ่ครับ เหลืออยู่นะครับนอกจากงวดนี้เปิด TikTok บ่ได้เลยถึงด่าว่าแม่นหมา ด่าตั้งแต่ผู้แรกฮอดผู้สุดท้าย เอาได้ละ0,000,000%มึง เงียบกริบกูจะเผาสำนัก
ค่ะ
คุยเกินมั่นใจเกินนะครับก่อนที่ผมจะบอกว่าถ้าผู้ใดได้เบิ้งไล่สด ก่อนที่ผมจะบอกว่า0,000,000% เนี่ยก็คือว่าผมก็บอกอยู่เนาะเลขมันมีเขามีรุดกะใส่สติวิจารณญาณแล้วก็อยู่ที่ดวง
อันนี้นะมันบ่ไป นั่นเห็นว่ากดแล้วมันขึ้นอันนี้อาจารย์ มันเป็นอีหยังมันบ่ให้เฮาเฮ็ด
ดวงคือหยังดวงคือว่าเขามา8งวดนี่
เอา
กูไม่เห็นดอก
เกี่ยวหยัง
กูไม่เห็นงวดที่9เนี่ยกูกระทุ่มเลย มาบักอาจารย์นอตตี้มันคือดังแต่ว่ากูใส่กันนะเรียบร้อย
เรียบร้อย
หัวกระด้าบัดนี้ลูกกระจมเรียนตายตะเลขเนี่ย แต่ว่าผู้ที่มีดวงก็คืออย่างที่เรามีดวงนี่เราก็จะถือมาตั้งแต่พี่ถือตั้งงวดไหนก่อนคือ05ต้องงวดแรก อันนี้คือเนี่ยถามว่า8 งวดวันนี้เราถือตั้งงวดแรกคือ1กรกฎาคมคือ
แสดงความดีใจ
ขึ้นมือไป
056 0516 งวดนั้น3ตัวตรง
นี่นำบุญธรรม
กระเป๋าเฮาไว้ใส่
แล้วก็บนล่าง
นี่
กระเป๋าเฮาไว้ใส่
นะครับ เป็นระยะเวลา5เดือน จะรวมเป็น8งวด ที่เราก็ถือมา06 05มา30มาเข่ารูดแน่ก็ยาวมาดังๆหลังๆก็จะมาเป็น02ที่ดังมากแล้วก็46ที่ดังที่สุดจนเฮ็ดให้ ผมบ่ฮู้ว่ามันไปดังตอนไหนอัน TikTok ปลอมมันเอาไปลง ผมก็เลยว่าเป็นหยังกูคือถึกด่าคักแท้ ผมก็เลยไปเปิดเบิ่งช่องปลอมคนเบิ่ง5 ล้านหมดเนาะโอ้ยสำพอถึกด่าคักเนาะซั่นเนาะช่องแท้คนเบิ่ง100,000ครับเดี๋ยวผมแซ่ก่อนผู้ใดเล่นเฟซอยู่แซ่ให้ในเด้อ
แชร์ให้อาจารย์เด้อท่านผู้ชมคะก็เข้าไป
หาเงินจ่ายค่าเลขก่อน
แชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะใครที่เป็นแฟนคลับเป็นช่อง
ลอตเตอรี่ 250ใบพุ่นเด้อครับ ได้ 3ตัวหน้ามา3ใบ
สวัสดีคุณวันนีนะคะ
เดี๋ยวเด้อครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยค่ะ
บัดที่นี่งวดหน้านี่เนาะครับเนาะผมก็คิดว่า เจ้ามือเขาก็จะอ่อนกำลังลง
ฮะ
เขาบ่น่าจะอั้นเฮางวดนี้แล้วก็ผมถือว่างวดนี้
เมียไปใจเบิด มาพี่เบิด
กูคัดคน กูคัดคนคือหยังกันนี่เด้นั่งอยู่นี่เลขว่าเขาก็มาคือเก่า บ่ได้เกี่ยวกับว่า บ่เขากูก็บ่มาแต่งวดนี้มันเห็นอย่างหลายอย่างพอเลขบ่เขาปุ๊บ ผมเปิดเฟซขึ้นโอ้เต็มเลยก่อนเลขที่ออกนี่เป็นกำลังใจให้นะคะมานะ พอเลขออกแล้วบ่ถือเมื่อหลายคัก กูว่าหนาเสื้อมึงเลยเอาคือเหม็นคือคนผู้เก่าอยู่คือเหม็นจังซั่นเนาะนี่แหละเขาจะได้เห็นคืออย่างเขาว่าแหละยามที่เขาลำบากเนี่ยเขาสิได้เห็นดอกว่าผู้ใดคือที่พึ่งได้
แมน
ยามเขามีความสุขเขาบ่ต้องคิดถึงดอกก็คือว่าเพิ่นจะบ่เคยโทษดวงเจ้าของเลยถ้าดวงดีอีหลี8งวดที่ผ่านมา มันเป็นระยะเวลา5เดือนเขาก็ต้องเห็นเราต้องถือผู้ลางคนบอกว่างวดนี้หมดเป็นแสนถ้าเจ้าเห็น8งวดที่ผ่านมาเจ้าซื้องวดละแสนนี่เจ้ารวยแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะแมนค่ะ
ผู้ลางคนก็ว่าฟุกคือว่าฟุกให้มันหอด10งวดเนี่ยมาฟุกยัง8งวดนะครับงวดที่8งวดที่9เอ้ยงวดที่9เขาจังตาย0ใน8ตัวบ่มีเลย ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นไปได้ยากสำหรับผมเพราะผมมั่นใจผมก็เลยว่าล้านนี้เป็นหยังผมก็กล้าว่าล้านเปอร์เซ็นต์ห้อยเขามา8งวดงวดที่9ก็มาวะ กูบ่ฟุกแล้ววะสนอกแต่งวดที่8ยังเฮ็ดได้สนอก ห้อยยางลงบันไดอยู่นะครับแป้นมันผุบัดนี้หัวสักเลยวะ
ค่ะ <laughs>
พอเลขออกแล้วนี่พี่เราก็มาลุ้นน้ำเสื้อบ่ ผมบอกน้ำไผ่แล้วผมยางหนีไปล้างห้องน้ำไปนั่งอยู่บ่เว้าน้ำไผ่ไปนั่งไห้อยู่เหลือใจ เหลือใจอย่าของถามว่าเสียใจว่าเสียใจครับ เสียใจเนาะเฮากับ เฮ็ดแล้วมันบ่ได้มันผิดหวังแล้วงวดนี้เสือกมาหลุดงวดหรือคนตามหลายๆครับ งวดคนตามหน่อยๆมันโอ้ยเขาเอาเท่อยู่บุ่น
ค่ะ
งวดนี้ผมมาแล้วว่าถึงได้แท้ๆว่า กูกับว่าให้เขาอีกจักงวดแน่นอนงวดหน้าจังหลุด กะงวดหน้า16พฤศจิกาผมก็ยังคิดว่าผมจะนำสูตรเก่าเลยนะครับกะว่าไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันสิถึงได้อีก
ค่ะ
เอางวดนี้เอา500,000%พอเนาะ งวดใดว่า500,000%นั่นเขาอยู่งวดใดว่าล้านเนี่ยหน้าแตกเลย
อ๋อ เอาหาแสนมันจังเขา
กะเลขมีเข้ามีหลุดนะครับฝากถึง
ค่ะ
ทุกช่องเลยแล้วก็เป็นแค่แนวทางชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าออกตัวไหนถ้าอาจารย์หู้อาจารย์จะซื้อเองเราเงินมาแจกนะครับแล้วก็ มักกะซื้อว่ามักกะอย่าซื้อซ้ำนั่นครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณนะครับนอกไม่มีใครบังคับนะครับอาจจะถูกก็ได้อาจจะผิดก็ได้แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับเนี่ยบอกไปแล้วแบบที่นี่งวดก้อนก็บอกไว้ที่อะติ๊กต็อกมันมาตัดลงทอนนี่ไม่ไปตัดได้ยังวะมาแน่นอน1,000,000%ไปเปิดขึ้นโอ้ยลบคลิปยังไหนเนาะกูแจ้งรายงานยังไหนเนาะคืออยากอายเนี่ยตอนเนาะ
ค่ะ แล้วแต่ดวงนะคะท่านผู้ชม <laughs>
กะคิดว่าสิมาล่ะครับแต่ว่าเลขมันมีอยู่8ตัวเนาะรางวัลที่1ก็6ตัวแล้วก็2ตัวล่างรวมเป็น8เสื้อบอมี0กับ8 เขาเลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะใครที่ขอตัวเลข
ซึ่งบ่มีเลย ตอนหมุนลูกบอลข้างความนี้ ไอ้ว่าถึงกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ตากะงวดหน้า 16 พฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีศูนย์คือเอาผมจะเอาให้ได้ละศูนย์นี่ ทำไม่ได้งวดนี้ผมก็สิเศร้าบอกไว้ละนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ก็จะมี 04 07
07
47 แล้วก็
47 และ 08
08 เลขที่เปลี่ยนมากก็คือว่าผมเอา 78 ออก ผมเอา 47 มาแทน ส่วน 3 ตัวก็จะมี 047 กับ
047
048 ส่วน 078 ผู้ใดอยากนำไว้ก็นำไว้ได้บ่ได้ผิดครับ
048
แล้วเราเคยมีเหตุการณ์นี้ถ้าย้อนไปประมาณวันที่
078 เป็นตัวกัน
1 เมษาปีนี้แหละ 1 เมษาผมให้906เข้าไปย้อนเบิงงวดนั้นก็ดัง มันออกหยังผมบอกมันออก 907 ครับ งวดเอามาที่ใดน้ำบ่นี่ได้เห็นอยืนบ่ก็คือบัดนี้นี่เฮาบ่ได้มันออก 907 16 เมษาผมว่าเอ้าเฮานำ906 นี่ล่ะ มันสิคักปานใด16 เมษาออก 906 งวดนั้นอาจารย์ได้ 3 ล้าน
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
บัดที่นี่เหตุการณ์นี่ก็คิดว่าศูนย์จะย้อนหลังแล้ว
ใครที่ขอนอยขอลาวเดี๋ยวรอ
งวดนี้ผมมองวางสิ
ให้อาจารย์พูดเสร็จก่อน
ผู้ก็ได้คัดคนออก คือก็ยุบทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาเนาะคือยังเฮานี่มาถึงเฮาก็ยังมาอยู่แม่นผมก็บ่มาเลยผมบอกไว้ก่อนนะครับ คือเฮาก็อยู่ด้วยใจนะครับ มันก็มีเขามีหลุดแล้วก็อยู่ที่ดวงแล้วก็ ผู้ได้คัดคนออกคือเลขออกเขาจะเห็นเลยเขาไปเปิดโหลด TikTok เขาจะเห็นดอกว่าไผเป็นคนนิสัยยังไงเนี่ยด่าผมเต็มเนี่ยผมนำบล็อกจนเศร้าบล็อกแล้วเด้อครับเด้อบล็อกบ่เหมือนนะบล็อกด่ากับว่าแม่นเด็กหน่อยเด้นี่ตาผู้เฒ่านะครับด่านะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยย้อนกลับไปว่าถ้าแปดงวดมีดวงอ่ะต้องได้น้ำกันนะครับมันก็มีลุ้นหรอกกันถือทุกงวดแหละ
ค่ะ
แต่นี่เขายังมาขายอยู่นะครับ
<laughs>
ถ้ากางวดนี้ก็คือว่าเขาก็จะเหลือแต่คนที่ศรัทธาแล้วก็อยู่ด้วยใจที่จะตามต่อแหละผมคิดว่าดวงเขาจะหนุนกัน ดวงงวดบางกี่มีละคนคิดบ่ดีก็มา กะดีแล้วบ่ได้เพราะว่าหยังกันให้คนยังสั่นได้ผมก็บ่ภูมิใจดอก ภูมิใจจั่งใดล่ะด่าเต็มอยู่ด่าฮอดแม่ผมนะล่าสุดสิมาเผาฮอดสำนัก <laughs> อย่าเผาเด้อบ่มีเงินซ่อมใหม่นะครับกะ
ค่ะ
เลขธูปบัดที่นี่เว้าเรื่องเลขธูปก่อนผมจะบ่ปล่อยแล้วงวดก่อนผมเป้าโพด ผมย่านแต่คนบ่ได้ย่านแต่คนบ่เห็นย่านแต่คนมาเกิดดราม่าเห็นบ่41มันก็ออก51บัดงวดหน้าก็จะปล่อยวันที่15 3 ทุ่มเทื่อเดียวเลยครับบ่มีกากให้ก่อนบ่มีพี่
ย่านซื้อบ่ทันบ่แม่นเนาะอาจารย์
นะครับ บ่เอาแล้วก็คือว่ากันคิดเคล็ดล่ะเป็นจังซี่ล่ะตกมาตายผมคิดว่างวดที่เก่าถ้าถามผมงวดเมื่อกี้ผมมั่นใจแห้ง
ค่ะ
ผมโคตรมั่นใจเลย ผมมั่นใจในเลขวิ่งเพราะว่าเลขวิ่งเขามันเข้าตลอดเนาะมันบ่เคยผ่านเลยนะครับ กะงวดนี้กะ
ค่ะ
เท่ากับเบาๆเด้อถ้าลอตเตอรี่กับงวดก้อนอาจารย์กับ250ใบหมดแล้วกะขอบคุณทุกกำลังใจที่มานะครับเนาะกะดีถือว่างวดนี้ได้พักผ่อน งวดก้อนเนาะครับ
แนวทางของรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าคันเขาอีกงวดนี้งวดหน้าเขาอัดยาวเลยแบบนี้
อายุอาจารย์เลย30อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว30บ่ครับ
แมนค่ะ
มีคนตีไม่คู่ให้ผมอยู่ได้หา91ผมบ่มักแล้วผมเตะใส่แต่ศูนย์แล้วผม